นี่คือตลาดซื้อว่าวที่ระทึกใจ
โดนตบหัวด้วย <laughs> เมื่อกี้ดังเพี้ยเลยอ่ะ
ที่สุดในโลก
นี่เป็นสถานที่หนึ่งที่ผมไม่แนะนำให้มานะครับ
กับการนับถอยหลังเข้าสู่เทศกาลว่าวบูชาพระอาทิตย์ กับว่าวนับแสนล้านบนท้องฟ้าอินตรเดีย
เอ้ยเฮ้ยไปแล้ว ตอนนี้ว่าวไทยบินขึ้นสู่น่านฟ้าอินเดียแล้วครับ
หลงและไหลไปกับความสนุก ความสุข ความมันกับประเพณีในแดนภารตะใน หลงเทศกาลโลก เสาร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สามทุ่มสี่สิบห้านาทีเวลาดี ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะจ๊ะนายจ๋า